ขวัญครั้งเนี้ยแกได้ทำโปรเจกต์ใหญ่เลยนะเจ้านายอ่ะชมแกไม่หยุดเลย
หึ ขอบคุณจ้า
ฉันนี่อิจฉาแกจริงๆเลยนะ
<laughs> ถ้าแกมีอะไรให้ฉันช่วยนะแกบอกฉันได้เลยนะ
ได้เลย เออพวกแก
หืม
ฉันหิวแล้วว่ะ
ขวัญ ขวัญ
พวกแก เดี๋ยวฉันมานะ มีอะไรเหรอชานนท์
นี่ ขวัญกำลังจะไปกินข้าวใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้เราไปกินข้าวมันไก่มา ร้านเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เราก็เลย ซื้อมาให้ขวัญอะ
อืม ขอบคุณนะชานนท์น่ากินจังเลยอ่ะ อืมเดี๋ยว เราขอไปกินข้าวกับเพื่อนๆก่อนนะ
อืม
ไปแล้วนะ
แหมแหมแหม
ขวัญ แกนี่ตั้งแต่ผู้บริหารยันคนสวนเลยนะ
แกก็ว่าไป
ฉันละอิจฉาเธอจริงๆเลยนะ
พวกแกอ่ะไปกินข้าวกันดีกว่า
เออไปไปไป
ไป
หิวแล้ว ไกลเลย
หิวใช่ไหม
ท้องร้องหมดแล้วเนี่ย
โอ้ กินสัก10 ถ้วยเป็นไง
ชานนท์
อ้าวขวัญ มีอะไรหรือเปล่า
คือ ขวัญมาคิดเรื่องอนาคตของเราแล้วอะ ถ้า เรายังทำงานแบบนี้อยู่ เราก็คงไม่ได้แต่งงานกันสักทีอะสิ
ฮะ แต่งงานงั้นเหรอ
ใช่ ก่อนที่เราจะมีครอบครัวกันน่ะ เราก็ต้องมีความมั่นคง อีกอย่างตอนเนี้ย ขวัญก็ไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้วด้วย เออ ตอนเนี้ยขวัญไปคุยธุรกิจใหม่มา มันน่าสนใจมากเลยนะ ก็เลยจะมาปรึกษาชานนท์เนี่ยแหละ
จริงเหรอขวัญ แล้ว ธุรกิจของขวัญเนี่ย มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะ
มีความเป็นไปได้มากเลยแหละ แต่ มันติดอยู่เรื่องนึงอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ก็ ขวัญไม่มีเงินพอลงทุนอ่ะ ก็เลยจะมาปรึกษาชานนท์เนี่ยแหละ อีกอย่างนะ มันก็เป็นอนาคตของเราด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะขวัญ ตอนเนี้ยผมมีเงินเก็บอยู่30,000พอจะช่วยอะไรขวัญได้ไหม
เออ30,000เองเหรอ มันไม่พออ่ะชานนท์
แล้ว มันต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะขวัญ
300,000อ่ะ
ฮะ300,000เลยเหรอ
ใช่ แต่ถ้าชานนท์ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ขวัญอาจจะต้อง ไปทำงานเพิ่มสัก2-3งานอ่ะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ขวัญ ผมคิดออกแล้ว งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวผมอ่ะจะลองโทรปรึกษาพ่อดู เผื่อท่านจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
จริงเหรอชานนท์ ขอบคุณชานนท์มากเลยนะ ฝากชานนท์คุยกับคุณพ่อด้วยนะ เนี่ยมันจะเป็นอนาคตของเราสองคนเลยนะ
ได้เลยขวัญ เดี๋ยวผมอ่ะจะลองคุยกับพ่อดูนะ เพื่ออนาคตของเราสองคน
ชานนท์น่ารักที่สุดเลย ฝากชานนท์ด้วยนะ เดี๋ยวขวัญไปทำงานก่อนนะ
ครับ ฮัลโหลครับพ่อ พอดี ผมมีเรื่องอยากจะขอให้พ่อช่วยหน่อยครับ
เรื่องอะไรล่ะลูก
คือตอนนี้ ผมกับแฟนเราอยากจะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ลูกมีแฟน ไม่เห็นบอกพ่อเลย มีก็ดีแล้ว พ่ออยากอุ้มหลานเร็วๆ
แต่ ตอนนี้เราอยากจะทำธุรกิจ เงินเราสองคน รวมกันแล้วมันยังขาดอีก200,000นะครับ
200,000เงินเยอะขนาดนั้นพ่อไม่มี
พ่อครับ พ่อช่วยหาวิธี ช่วยผมหน่อยนะครับพ่อ
งั้นพ่อต้องประกาศขายควายก่อน ถ้าได้เงินแล้วพ่อจะโอนไปให้ลูกนะ
จริงเหรอครับพ่อ ขอบคุณพ่อมากเลยนะครับ
ชานนท์เรียกเรามามีอะไรหรือเปล่า
ขวัญ พ่อเราส่งเงินมาให้แล้วนะนี่ไง
ขอบคุณนะชานนท์ เราจะมีเงินลงทุนแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปทำงานก่อนนะ
อืม ขอโทษนะขวัญ ที่เรามาช้า ป่ะ เราไปเซ็นสัญญากัน
ฉันเซ็นไปแล้วอ่ะ อีกอย่างคุณเลเขาก็กลับไปแล้วด้วย
เอ้า เซ็นสัญญาไปแล้วเหรอ แล้ว เราต้องตามไปเซ็นด้วยไหมอะ
ไม่ต้องหรอก มันเป็นสัญญาระหว่างเรากับคุณเลอ่ะ ไม่เกี่ยวกับชานนท์
อะไรกันนะขวัญ นั่นเป็นเงิน ที่พ่อให้เราสองคนมาร่วมลงทุนกันนะ
ก็ชานนท์ให้เงินขวัญแล้วอ่ะ มันก็ต้องเป็นเงินขวัญสิ
ขวัญ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไหนบอกว่าเรา จะร่วมสร้างอนาคตด้วยกัน เราจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอขวัญ
แต่งงานงั้นเหรอ ฉันไม่เอาอนาคตของฉันอะไปฝากกับลูกคนสวนอย่างชานนท์หรอกนะ หัดดูสารรูปตัวเองซะบ้าง เรามันคนละระดับชั้นกัน
ขวัญ ไม่จริงอ่ะ นี่คุณกำลังล้อผมเล่นอยู่ใช่ไหม
แบบนี้สินะครับ ที่เขาเรียกว่า ดอกฟ้า ไม่คู่ควรกับหมาวัด
ขวัญ คืนเงินให้ผมนะ นั่นเป็นเงินที่พ่อผมเก็บมาทั้งชีวิตเลยนะ
น้อง น้องนี่มันซื่อจริงๆเลยนะ เคยได้ยินปะ ว่าคนโง่อะย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด ใช่ไหมครับคุณขวัญ
ใช่ค่ะ
เออคุณขวัญครับ เรื่องธุรกิจของเราอะ ผมว่า ผมจะยกเลิกสัญญาครับ
หมายความว่าไงคะคุณเล
ก็หมายความว่า ผมจะไม่ร่วมลงทุนกับคุณไงครับ วันนี้ ผมได้เห็นท่าแท้ของคุณแล้ว ขนาดคนที่เขาไว้ใจคุณมากที่สุด คุณยังหักหลังเขาได้ อีกหน่อยถ้าคุณร่วมงานกับผม คุณก็ต้องหักหลังผมเช่นกัน ผมไม่อยากร่วมงานกับคนที่ไม่มีจรรยาบรรณ และไร้มนุษยธรรมแบบคุณ น้องครับ เงินนี้เป็นของน้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมคืนให้
ขอบคุณนะครับ
จำวันนี้ไว้เป็นบทเรียนนะ กุหลาบสวย ย่อมมีหนาม แต่ถ้าเราอยากเด็ดกุหลาบ เราก็ต้องระวังหนามเช่นกัน
คุณเลคะ คุณเล ขอจะอธิบายก่อนค่ะ คุณเล ชานนท์ คือ
พลอย มันคงจริงอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละ เรามันคนละระดับกัน คุณมันดอกฟ้า ผมมันแค่คนสวนธรรมดา เชิญคุณอยู่บนวิมานของคุณต่อไปเถอะ
ชานนท์เดี๋ยวก่อนสิ ชานนท์ โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย งานประจำก็ลาออกแล้วอะ ธุรกิจก็ดันมาพัง โอ๊ย